สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป ท่านอาจารย์ฝั้นครับ อาจารย์โรครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับ ลงยาสีแดงครับ ท่านผู้สร้างท่านสร้างไว้ประมาณ สิบสาม เหรียญครับ ตอกโค้ดทุกเหรียญครับ หนึ่งถึงสิบสาม ครับ ตอกโค้ดชัดเจนครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับ สร้าง สิบสาม เหรียญครับ เหรียญเงิน เจ็ดสิบ เหรียญครับ ครับ ทำและชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะไม่มุสานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญทองคำลงยาสีแดงครับ องค์นี้เป็นพระที่สวยครับ ผมเก็บไว้เป็นสิบปีแล้วครับ หลายสิบปีแล้วครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง โปรดใช้สติและปัญญาในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับรุ่น ยี่สิบเอ็ด ครับ ทองคำทองคำสร้าง สิบสาม เหรียญครับ ตอกโค้ดทุกเหรียญตอกตอกนัมเบอร์ทุกเหรียญครับ หนึ่งถึงสิบสาม ครับ แล้วเหรียญเงินลงยาสีน้ำเงิน และมีสีอื่นบ้างหรือยังไงเราก็ไม่ทราบได้ แต่เห็นรู้ว่าสีน้ำเงินมี เจ็ดสิบ เหรียญครับ เราจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นครับ สิ่งที่เรารู้มาครับ นี่ครับ เหรียญรุ่น ยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นเหรียญทองคำครับ ลงยาสีแดงครับ ดูครับ ยันนะครับ ครบถ้วนนะครับ ดูและทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ ตัวหนังสือนี่ครับ ด้านหลังตรงนี้จะดุ้งนะครับ เลขที่เขาตอกมาแล้วมันจะดุ้งนะครับ มันรวมขึ้นมาครับ แต่ภาษาคนชาวบ้านเขาเรียกว่ามันดุ้งครับ ตอกแล้วมันมันนูนขึ้นมาครับ เพราะเหรียญมันตอกแรงครับ ตอกลึกครับ เดี๋ยวท่านค่อยชมด้านหลังครับ ฟังให้อย่างเข้าใจก่อนครับ นี่เป็นเหรียญทองคำครับ รุ่น ยี่สิบเอ็ด ครับ สร้างจำนวน สิบสาม เหรียญครับ ลงยาสีแดงครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องดูนะครับ พวกเกลียวเชือกพวกนี้นะครับ ที่รอบองค์พระนะครับ ท่านต้องดูเป็นระเบียบนะครับ ต้องดูอย่างเข้าใจครับ ผมจะถ่ายทุกมิติให้ท่านดูนะครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ ครับ สวยไหมครับคมไหมครับ ชัดไหมครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ ผมถ่ายทุกมิติให้ท่านดูนะครับ ไม่ได้ถืออยู่ไกลๆแล้วให้ท่านดูนะครับ เรื่องใกล้กล้องของแท้ของจริงต้องเข้ากล้องครับให้ชัดๆครับ ให้คนที่เขาเป็นเขารู้ และเขาได้เข้าใจและเขาจะพูดความจริงหรือไม่ เขารู้ครับคนเป็นมีครับ คนเป็นมีจริงนะครับผมไม่ได้มุสานะครับ ดูครับดูอย่างละเอียดครับ รายละเอียดเขาสวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเหรียญทองคำครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับผมจะถ่ายทุกมิติให้ท่านดูนะครับ ถ่ายทุกมิติครับ ผมไม่ได้ถือไกลๆให้ท่านดูนะครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ เหรียญนี้สร้างสิบสามเหรียญนะครับ องค์นี้เป็นเลขเจ็ดครับนัมเบอร์เจ็ดครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูด้านหลังครับ ดูและทำความเข้าใจไปก่อนครับ ดูให้ชัดๆก่อนครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ เรานำแต่ของดีจริงมาลงครับ รับประกันได้ครับ ผมเป็นลูกศิษย์ท่านครับ ไปกราบท่านด้วยครับ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยครับ นี่ไม่ได้มุสานะครับ ผมนั่งพูดอยู่เนี่ย ต่อสิ่งที่ท่านปลุกเสกเนี่ย ผมจะไม่มุสาครับ ท่านปลุกเสกอย่างดีนะอธิษฐานจิตอย่างดีนะครับ เป็นเหรียญทองคำครับเหรียญนี้ผมได้มาจากละบ้านผู้มีบารมีนะครับ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของ คุณเกษมนะครับ อดีตนะครับพูดถึงอดีตนะครับแต่เหรียญนี้ลูกศิษย์ที่ เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับสร้างครับ ผมก็อยากไม่อยากจะเอ่ยนามท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดครับสร้างสิบสามเหรียญครับ ดูและทำความเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจแล้วทำความเข้าใจอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เราจะไม่มุสาโดยเด็ดขาดครับ ดูครับถ่ายทุกมิติครับดูดีๆครับ ดูดีๆแล้วทำความเข้าใจด้วยกันครับ มาดูด้านหลังต่อครับ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญจานมือนะครับ นี่ครับ ตามที่ผมศึกษาและผมดูมาเนี่ยเป็นลายมือของท่านอาจารย์นะครับ นี่ครับ จานเต็มองค์เลยครับ โปรดทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เดี๋ยวผมจะหามุมถ่ายสวยๆครับให้ดีๆครับให้ชัดๆครับ นี่ครับ ลายจานมือครับ จานของท่านอาจารย์นะครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ จานครับชัดครับ นี่ครับ ผมหาแสงดีครับกำลังหาแสงครับนี่ครับได้แล้วครับ นี่ครับ ท่านต้องจำลายมือด้วยครับลายมือของท่านอาจารย์ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ จานจานลึกครับสวยครับเป็นระเบียบครับ เนี่ยมันหาแสงยากจังเลยครับ โปรดทำความเข้าใจด้วยกันนะครับนี่เหรียญจานนะครับจาน ด้วยมือครับเหรียญนี้จะมีสามคนจานนะครับ ท่านอาจารย์จานแล้วพระ จานแล้วเณรจานครับ ท่านจานองค์เดียวท่านคงจะไม่ไหวแล้วครับเพราะมันเยอะครับ ท่านก็ให้เณรจานแล้วก็มีมีสาม ท่านด้วยกันครับที่จานครับเณรท่านหนึ่งพระท่านหนึ่งแล้วท่านอาจารย์ท่านจานเองนี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญจานของท่านอาจารย์ครับ ผมจำนิ้วมือดาลายมือได้ครับ ลายมือของอาจารย์ครับ นี่ดูดีๆครับ นี่เลขนี้เป็นเลขเจ็ดครับ ลำเบอร์เจ็ดครับองค์ที่เจ็ดครับ เป็นทองคำครับองค์ที่เจ็ดครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ เรียนรู้ด้วยกันครับ เราจะไม่มุสานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับชัดไหมครับ อาจารย์ท่านจำให้แม่นนะครับ ถ้าอาจารย์แบบตื้นๆตวัดตวัดนั่นเป็นเณรกับพระครับ ดูดีๆครับ มีสามคนจารย์ด้วยกันครับข้อมูลผมได้มาชัดครับ ได้ได้มาชัดครับ ผมหามุมให้ครับ อยากจะให้เจอเจอเจอรายจารย์ชัดๆครับ นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ ลายมือจารย์ของท่านนะครับ ดูและทำความเข้าใจครับ เห็นไหมครับเลขที่ตอกตอกแรงครับมันดุ้งครับ มันลึกลงไปครับและดุ้งไปข้างหน้าครับที่เข็มที่ผมได้ชี้ไปเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับเหรียญจานครับนี่ครับ ลายมือของท่านอาจารย์นะครับตามที่ผมรู้มานะครับ เหรียญนี้เป็นผมได้มาจาก บ้านผู้มีบารมีนะครับยศถึงพลอากาศเอกนะครับ แต่ผมไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับ ไม่อยากให้ท่านเสื่อมเสียครับ เพราะท่านก็ไม่ได้เสื่อมเสียอะไรครับท่านเอาเงินไปทำบุญครับ ท่านเอาเงินไปทำบุญครับท่านบอกกับผมว่าเอาเงินไปทำบุญครับ เอาเงินไปทำบุญครับ นี่ครับดูและพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำครับเบอร์เจ็ดครับ ท่านต้องดูดีๆนะครับเบอร์ตอกลงไปเนี่ย มันจะตอกชัดเจนนะครับ ทุกองค์เขาตอกชัดเจนนะครับ ตอกลงไปเนี่ยยุบลงไปครับ แล้วมันรุ่งไปข้างหน้าครับ ขอบข้างกันเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ ขอบข้างผมไม่ต้องชี้นำนะครับ เหรียญโล่นี่ไม่ต้องชี้นำขอบแล้วครับ ดูครับ ดูความคมชัดหน้าหลังครับ ลายจานลายพระหรือพระหรือเณรหรือท่านอาจารย์จารย์ เราย่อมรู้อยู่ครับ เราดูรู้ครับมาชมหน้าครับนี่ครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ว่าคลิปอะไรต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ทำความเข้าใจครับ รุ่นยี่สิบเอ็ดครับสร้างสิบสามเหรียญครับ เหรียญนี้เป็นนัมเบอร์เจ็ดครับเลขเจ็ด องค์ที่เจ็ดครับ อยู่กับท่านผู้บารมีท่านก็เก็บไว้หลายสิบปีนะครับ ท่านมีจดหมายหนึ่งผมครับ ท่านจะเอาเงินที่ ผมบูชาท่านเนี่ย บูชาจากท่านมาเนี่ย จะเอาไปทำบุญครับ ท่านพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมจะไม่มุสานะครับ ท่านก็เอาไปทำบุญจริงครับ เงินจำนวนพอเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ครับ ถ้าท่านอยู่ตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าแล้วครับ คิดว่าท่านคงแข็งแรงอยู่นะครับ ดูดีๆนะครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ ให้แท้แท้ที่เหรียญนะครับไม่ใช่แท้ที่คำพูดผมนะครับ ไม่ได้แท้ที่คนที่เอาออกมานะครับ มันแท้ที่เหรียญครับ ดูและทำความเข้าใจด้วยกันครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันครับ นี่คือเหรียญทองคำ รุ่นยี่สิบเอ็ดครับนัมเบอร์เจ็ดครับ อยากชมมาขอชมได้นะครับมาชมได้นะครับ อยู่ที่ร้านผมนะครับ ร้านบารมีอาจาโรครับ มาดูชมได้ครับ ชมได้ครับ ชมอย่างเข้าใจนะครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ ต้องจำให้แม่นนะครับ เส้นหน้าผากต่างๆพวกนี้ต้องดูนะครับ เม็ดผมนี่ต้องเป็นระเบียบครับ ล้มเบอร์ผิดสังเกตวางเลยครับ แต่มันก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะเหรียญนี่มันจะดุ้งนิดหน่อย มันมันแอนนิดหน่อยครับ แอนกลางครับ ด้านหลังครับ แล้วยิ่งตอกโค้ดลงไปยิ่งชัดนี่ครับ ตรงนี้ครับ โค้ดเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้ครับ ตอกแล้วบวมมาทางหลังครับ ข้างหน้าครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นยี่สิบเอ็ดสร้างสิบสามเหรียญ ผมย้ำนะครับ เพราะก็ไม่ง่ายกับการหานะครับ ก็มีแค่สิบสามเหรียญครับ ส่วนเงินลงยาสีน้ำเงินนั้น เจ็ดสิบเหรียญ สร้างเจ็ดสิบเหรียญครับ จานสามท่านจานนะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญท่านอาจารย์จานเองนะครับ แล้วเหรียญลูกศิษย์จานก็พระจานก็มีครับ เนนจานก็มีครับ สามท่านจานนะครับ โปรดทำความเข้าใจด้วยกันครับ ข้อมูลผมได้มานี่ ได้มาอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ได้ไป นั่นนะ ฟังมาอย่างเข้าใจครับ แล้วก็อยู่ทางโน้นด้วยครับ เรียนรู้ครับ ประวัติการสร้างท่านไปดูได้นะครับ ผมยงลงอยู่ใน YouTube และ Facebook มีนะครับ ท่านคลิกเข้าไปดูเลยครับ ท่านจะรู้ว่าประวัติมีอะไรบ้าง ผมได้สะสมอะไรบ้าง ดูครับ จะทำความเข้าใจด้วยกันครับ อย่าฟังเรื่องเล่าครับ ไปดูและพิจารณาครับ ในคลิปครับ YouTube เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ Facebook ก็ บารมีอาจาโรโดยเจี๊ยบอุดรครับ ท่านไปดูนะครับ ผมผมโพสต์เข้าไปอยู่ในนั้นครับ คลิกดูเลยครับ ดูข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันใช่หรือไม่ ท่านต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยต้องพิจารณาครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ว่าเช็คหรือยังผมไม่ต้องเช็คกับใครหรอกครับ ผมเช็คที่ตัวผมนะครับ ผมตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ เช็คกับความรู้ของตัวเองนะครับ ดูดีๆครับ ถามมาได้ สติปัญญา มันต้องใช้ด้วยตัวเองของตัวเองครับ ไม่ใช่เอาของคนอื่นมาใช้นะครับ ผลจะเข้าหัวใจด้วยครับ ดูครับ ผมไม่ต้องไปเช็คกับใครแล้วครับ สวยไหมครับ สวยกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะทำแต่ประมาณสิบห้านาทีเศษๆครับ ถ้าสวยใช่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คลิปต่อไปเราจะเอาอะไรมาลง ท่านไปดูใน YouTube ผมนะครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ คลิกดูเลยครับ อยากจะดูอะไรก็ดูครับ ดูว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ มุสาหรือไม่ ท่านต้องทำความเข้าใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ